Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
ผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์นะครับ ผมคิดว่าเรื่องที่สังคมไทยกำลังโจษจันกันมากด้วยความห่วงใยก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับ การใช้ความรุนแรงในเด็กและก็เยาวชนไทย ผมในฐานะที่ก็ทำงานเรื่องเด็กและเยาวชนไทยเนี่ยมาก็นานนะนานมากทีเดียว ก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกัน ยิ่งเราไปดูสถิติ ของเด็กที่กระทำความผิด แล้วก็ติดคุกติดตารางใช้คำแบบภาษาชาวบ้านนะจริงๆก็คืออยู่ในสถานพินิจและฝึกอบรมนะก็คือคุกตารางแบบนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยตัวเลขประมาณปีหนึ่งเนี่ยเอาตัวเลขล่าสุดก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคน เฉพาะที่เป็นคดีความนะไอ้ที่ไกลกรงไกลเกลี่ยกันยอมความกันเนี่ยมากกว่านี้เยอะทีเดียวนะครับ พอเราลงไปดูตัวเลขหมื่นกว่าคดีเนี่ยมันน่าตกใจก็คือว่า สามพัน กว่าคดีเนี่ยเป็นเรื่องยาเสพติดอันนี้น่ากังวล รองลงมานิดเดียวห่างกันนิดเดียวก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายชีวิตและชีวิตเลยถึงตายเลยตัวเนี้ยตรงมาเกือบ สามพัน คดีเหมือนกันนะครับ อันหนึ่งก็เป็นเรื่องลักทรัพย์ นะอันนี้ก็ก็อาจจะสัมพันธ์กันบ้างนะครับ แต่ที่สัมพันธ์โดยตรงคือเรื่องมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองเกือบ สองพัน คดี มันจะเห็นได้ว่าจากสถิติจะเห็นได้ว่าเด็กใช้ความรุนแรง ความรุนแรงนี่เชื่อมโยงกับยาเสพติดเชื่อมโยงกับการใช้อาวุธมันสัมพันธ์กันไปหมดนะครับ ก็เป็นตัวแปรใหญ่ทำให้ต้องคิดให้มากว่าเอ๊ะเรากำลัง อยู่ในสังคมแบบไหนเด็กและเยาวชนซึ่งอายุน้อยๆลงเรื่อยๆแล้วก็มีพฤติกรรมความรุนแรงเกิดขึ้นมากมายเนี่ยมันมีเหตุมาจากอะไรกันแน่นี่ก็เป็นสิ่งที่เรากังวลใจร่วมกันนะครับ นี่ส่วนที่สองเนี่ยพอมันเกิดเหตุขึ้นปุ๊บเนี่ยคนเขาก็จะพูดสรุปง่ายๆว่า เด็กทำผิดก็ไม่ต้องติดคุกเพราะกฎหมายมันเบาบางเหลือเกิน ก็อยากจะเรียนทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนว่ากฎหมายกำหนดช่วงอายุเด็กเนี่ยชัดๆออกเป็นสามช่วงใหญ่ๆเอาชัดๆเลยนะช่วงแรกคือต่ำกว่าสิบสองปีลงมาเนี่ยถ้าทำความผิดเนี่ยศาลก็ถือว่าไม่มีความผิด คำว่าไม่มีความผิดหรอกก็ไม่ใช่หมายถึงว่าโอ้โหเด็กอายุสิบปีเกิดเอาไม้ ลูกชิ้นไปทิ่มตาเพื่อนเขาอย่างนี้นะผู้ปกครองเอาเรื่องก็ต้องไปถึงศาลเหมือนกันนะแต่ศาลท่านเห็นว่าต่ำกว่าสิบสองปีก็เรียกผู้ปกครองมาจ่ายค่าเสียหายกันแล้วก็กำชับกำชาอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนี่ก็เรียกว่ากวดขันบีบคั้นในหนักเหมือนโรงเรียนอ่ะเอามาคาดโทษไว้ นี่ถ้าสิบสองถึงสิบห้าช่วงเนี้ยว่าไปแล้วช่วงของวัยมัธยม มัธยมตอนต้นซึ่งเป็นช่วงที่ชีวิตมันจะแกว่งมากกฎหมายก็วางว่าสิบสอง สิบห้าเนี่ยถ้าทำผิดโป้งขึ้นมาเนี่ย คนมักจะบอกไม่มีความผิดความจริงไม่ใช่ ศาลก็จะดูความหนักเบาแห่งคดีถ้าเบาๆเนี่ยท่านก็ว่ากล่าวตักเตือนปล่อยไปแต่ถ้ารุนแรงอุกฉกรรจ์เนี่ยก็ติดคุกแล้วครับ แต่เขาติดคุกคือเอาไปไว้ในสถานพินิจเด็กและเยาวชนก็คือบ้านเมตตามุทิตาอุเบกขาถ้าใครเข้าไปดูก็คือคุกนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าข้างในพอเข้าไปข้างในแล้วก็ไม่มีลูกกรงขังก็เป็นห้องห้องไป แต่ก็ถูกจำกัดเสรีภาพออกมาไม่ได้ตามช่วงอายุไขเช่นอยู่กันสามปีสองปีเนี่ยก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามคือโตมา สิบห้าถึงสิบแปด ปีอันเนี้ยทำผิดเนี่ยอยู่ในสถานพินิจอย่างเดียวเลย แล้วสมมติว่าศาลลงว่าสิบปีเนี่ยแต่เนื่องจากเป็นเด็กยังไม่เกินสิบแปดปี สิบห้าถึงสิบแปดเนี่ยท่านก็ลดโทษได้กึ่งหนึ่งเช่นบอกโอ้โทษเนี่ยจำคุกสิบปีให้เหลือห้าปีอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นสามกลุ่ม นี่บางคนก็อาจจะ เรียกว่าโตหน่อยทำความผิดอายุสิบเจ็ดปีนี่นะพอคุณทำผิดโป้งมาคุณมีโทษสามปีไปสิบแปดเขาส่งเข้าคุกผู้ใหญ่นะครับ นี่ก็ก็เป็นเรื่องกฎหมายที่อยากจะเรียนทำความเข้าใจว่าทำผิดก็ติดคุกนะแต่เพียงแต่ว่าเป็นเด็กก็ติดคุกเด็กเสียนะก็อย่างนั้นแหละ สมัยก่อนโบราณเนี่ยเขามี เขามีเรียกว่าโรงเรียนสถานที่ดัดสันดานสมัยก่อนเขาใช้คำอย่างนี้เลยนะอยู่ที่ระยองโอ้โหเด็กที่ทำความผิดถูกส่งไปอยู่ที่โน่นเลยนะแต่นี่ก็เปลี่ยนใหม่เป็นสถานพินิจและคุ้มครองเด็กนะครับ เรื่องแบบนี้เนี่ยมีคนถามว่าเอาละสมมุติว่าเรียกผู้ปกครองมาแล้วจะทำยังไงกับผู้ปกครองมันยังมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งก็คือพระบัญญัติเรื่องการคุ้มครองเด็กพ่อแม่ผู้ปกครองคนใดเนี่ยปล่อยให้เด็กไปทำความผิดเอาโทษผู้ปกครองได้นะทั้งในทางอาญาและทางแพ่งนะทางแพ่งเอาเอาผิดได้อยู่แล้วเช่นลูกเราขับรถชนคนตายเราต้องจ่ายอยู่แล้วครับพ่อแม่ปฏิเสธไม่ได้ทางอาญานี่เขาเอาพ่อแม่ไปติดคุกได้นะเพียงแต่ว่าเขายังไม่ค่อยอยากจะทำเพราะว่าเขาก็ดูว่าส่วนใหญ่พ่อแม่ก็ยากไร้ยากจนจำนวนหนึ่งนะไม่มีโอกาสจะดูแลลูกได้ดีพอนะครับแต่ถ้าเป็นพ่อแม่ที่เป็นนักการเมืองพ่อแม่ที่เป็นตำรวจทหารเนี่ย แล้วก็เป็นเจ้าพ่ออิทธิพลถ้าลูกทำความผิดรุนแรงก็ต้องเอาโทษพ่อแม่ขังคุกสักรายสองรายเป็นที่หลาบจำก็ดีเหมือนกันนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกถึงแง่ของกฎหมายไปก่อน นี่ถามว่าผู้ปกครองจะดูแลอย่างไรเนี่ยความจริงมันต้องทำร่วมกันทั้งสังคมแต่เอาส่วนแรกก่อนก็คือครอบครัวกับโรงเรียนมันเป็นเรื่องที่แนบชิดกันมากเราก็ต้องยอมรับความจริงว่า เด็กเข้าโรงเรียนกับทุกคนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ก็มีตัวอย่างของโรงเรียนหลายโรงเรียนที่ก็ทำงานดีนะเขามีสมาคมครูผู้ปกครอง คือถ้าโรงเรียนมีสมาคมร่วมกันนี่เขาเอาปัญหาพวกนี้ไปถกกันหมดแล้วล่ะเขาก็กลัวเกิดกับลูกของเขาถกกันวางแผนกันยังไง เขาก็พบว่าตัวร้ายตัวหนึ่งที่มันมาโดยครูกับผู้ปกครองเนี่ยรู้ไม่เท่าทันมันก็คือมือถือที่ลูกเราใช้อะ ส่วนใหญ่เขาก็คิดว่าสบายใจลูกอยู่กับมือถือสบายใจไม่ต้องไปเที่ยวไม่ต้องไปติดยาแต่จริงๆไอ้มือถือเนื้อหาข้างในมือถือเนี่ยคอนเทนต์ทั้งหลายของมันเนี่ยถ้าใครดูลึกๆเข้ามาในกวนลึกๆบางกวนได้เนี่ยก็จะมีของเขาเองในเวทีด้วยนะแล้วก็ในที่ทั่วไปด้วยมีตั้งแต่เรื่องเซ็ก เรื่องยาเสพติด เรื่องการขายอาวุธ เรื่องของวิธีการโจรกรรมรูปแบบต่างๆการทำกุญแจปลอมโอ้มันสารพัดเลยที่จะเป็นตัวสอนให้เด็กทำสิ่งที่ไม่ดีและที่สำคัญก็คือว่ามันมีกลุ่มที่เรียกเป็นเป็นระบาดวิทยาเอาวิธีการทำลงทำร้ายมาลงให้เด็กมันเรียนรู้กันนี่นะ มันก็ซึมซับรับเอาความรุนแรงรูปแบบแบบนี้เข้าไปยิ่งพอเกิดเป็นกวนขึ้นมาเป็นกลุ่ม รวมกลุ่มกันได้สื่อสารกันได้ก็จะเอาเรื่องนี้ลงมาในกลุ่ม แล้วก็ชวนกันไปทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นการอัพสถิติขึ้นมาและทำให้กลุ่มเราเป็นที่รับรู้รู้จักเช่นเราเป็นกลุ่มมังกรไฟนนทบุรีกลุ่มทุเรียนก้านยาวนนทบุรีอย่างนี้นะก็จะมีกลุ่มเขาคนเป็นกวนเป็นแก๊งอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่มันมาจากอิทธิพลของเนื้อหาในมือถือ ด้วยเหตุแบบนี้ครูกับผู้ปกครองจำนวนหนึ่งเขาเลยตกลงร่วมกันเลยอันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะ ก็คือมาถึงเรียนปุ๊บกติกาคือมีตะกร้าวางไว้กับมือถือวางไว้เลย แล้วก็จะมีชื่อของเด็กติดตามมือถือนั้นอย่างเรียบร้อยหมด เด็กก็หือหืออือไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกติการ่วมกัน ถ้าใครอยากติดต่อก็ติดต่อมาจะมีอาจารย์หรือครูเขารับให้แล้วก็เรียกเด็กมารับหนึ่งมันก็ดีนะมันก็กันคนเป็นใครก็ไม่รู้โทรเข้ามาในมือถือลูกเราใช่ไหมเราก็กันได้คนที่จะโทรมาได้คือพ่อแม่กับผู้ปกครองเท่านั้น มันก็ทำให้หนึ่งโอกาสที่จะไปชักจูงเด็กให้มาทำสิ่งเสียหายก็ลดน้อยถอยลง สองเวลาที่เด็กจะไปเรียนรู้กับสิ่งไม่ดีในมือถือก็น้อยลง สามที่สำคัญมากคือเด็กก็ได้เรียนรู้ในโรงเรียนอย่างเต็มที่สมกับความเป็นเด็กคำว่าสมกับความเป็นเด็กคือนอกจากเรียนหนังสือแล้วก็ได้ทำกิจกรรมพละศึกษาดนตรีศิลปะมันเป็นกระบวนการกลุ่มที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้กันอยู่ด้วยกันเพราะเด็กปัจจุบันอยู่ด้วยกันไม่เป็น จะคุยกันทางมือถืออารมณ์ก็จะไม่นิ่ง การวู่วามก็จะรุนแรงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยมันทะเลาะกันบ้างมัน ชกกันบ้างนะ ให้อภัยกันบ้างถูกตำหนิติเตียนถูกตักเตือนบ้างเนี่ยมันก็จะเรียนรู้ความเป็นจริงว่าสังคมใบนี้เนี่ยมัน มันก็ต้องอยู่กันแบบนี้ จะไปเอาแต่ใจตัวเองไม่แคร์คนอื่นก็ไม่ได้อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เด็กทุกคนต้องได้เรียนอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แต่ตัวอย่างเนี่ยมันต้องมาใช้ที่บ้านด้วยดังนั้นผู้ปกครองก็จะต้อง จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องสิ่งเหล่านี้ด้วยและที่สำคัญก็คือว่า เมื่อเรารู้พิษภัยของมันเนี่ยเราคงห้ามมันไม่ได้แต่เราก็สามารถที่จะสื่อสารให้ลูกของเราเนี่ยไปเรียนรู้สิ่งดีๆในมือถือได้ วิธีง่ายคือว่าดูว่าลูกเราชอบอะไร ถ้าชอบฟุตบอลก็ให้เรียนรู้เรื่องฟุตบอลในมือถือแล้วก็พาไปสนามจริงเสียถ้าชอบเลี้ยงสัตว์ ก็ให้ดูเรื่องสัตว์ค้นหาในมือถือแล้วก็พาไปจตุจักรไปหาสัตว์จริงๆมาเลี้ยงซะ เพราะเด็กจำนวนมาก รักหมารักแมวรักกระต่ายแล้วก็วางมือถือได้นะอย่างนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างว่าเราต้องค้นหาสิ่งที่ลูกเราถนัดแล้วก็ชอบด้วยเพื่อจะได้เสริมแรงในทางที่บวกขึ้นไปนะครับนี่ก็เป็นหลัก ทีนี้ เรื่องมันก็อย่างว่าเราเป็นกรรมาธิการ กิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภาเรื่องมันเกิดขึ้นเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็เปิดเวทีการพูดคุยมันจะทำยังไงกับบรรดากระบวนการต่างๆเนี่ย ก็มีทั้งคนที่บอกว่าก็กฎหมายมันมันดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่า ทำความเข้าใจกับสังคมหน่อย นะอันนี้ก็เป็นแนวหนึ่ง แต่อีกแนวหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นแนวที่ผมก็ได้นำเสนอไป ก็คือว่า สังคมเริ่มที่จะบอกเราแล้วเราว่า การดูเพียงอายุอย่างเดียว น่าจะไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องดูเรื่องพฤติกรรมเข้าไปคู่กันด้วย ก็คือมันจะมีไม้มันจะมีแหลมมีทู่มีแหลมมีทู่นะอายุมันจะไปปัดให้เท่ากันเป็นไม่ได้บางคนพฤติกรรมมันก็รุนแรงเหลือหนักจริงๆนะฮะ นั้นทางออกที่เราเห็นว่าถ้าจะแก้กฎหมายมันก็อาจจะเพิ่มวรรคหนึ่งในกฎหมายได้ ซึ่งไม่ยากว่าที่จะเพิ่มเข้าไปได้ก็คือหนึ่งในกรณีที่เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีลงมาคนใดที่มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง ต้องหาเป็นคดีอุกฉกรรจ์ นะถึงแก่ชีวิตนะอะไรอย่างนี้นะเนี่ย ก็ให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยสหวิชาชีพสหวิชาชีพคือใครก็คือหมออัยการนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ตำรวจ อยู่ร่วมกันรวมทั้งศาลด้วย มาพิจารณาว่าคนลักษณะแบบนี้มันโตแล้วล่ะแต่พฤติกรรมมันโตแล้วนั่นควรจะลงโทษเยี่ยงผู้ใหญ่มากขึ้นสามารถกำหนดโทษอีกลักษณะหนึ่งสังคมก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แล้วเด็กทั่วไปเนี่ยก็จะเรียนรู้ด้วยว่าไม่ใช่เด็กก็ทำผิดแล้วไม่ติดคุกนะมันติดคุกจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อเสนอหนึ่ง ซึ่งเข้าใจว่าทางสภาผู้แทนราษฎรหลังจากรับฟังข้อเสนอที่ผมได้สื่อสารออกไปเนี่ย ก็มีหลายพรรคสนใจ ที่จะทำรายละเอียดในการแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้ขึ้นมา อันที่สองที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็คือพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่พฤติกรรมโดดๆโดยตัวมันเอง มันเป็นพฤติกรรมกลุ่ม กลุ่มนี้ก็จะมีผู้นำผู้ตามแล้วก็ผู้สังเกตการณ์นั่นนี่เป็นหลักเลยนะผู้นำจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วก็ผู้ตามเนี่ย พร้อมจะเฮตามมันร้อยละสามสิบ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นเด็กดีเด็กเรียนหนังสือก็ก็ห่างๆไปอย่างเงี้ยแล้วห่วงไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นผู้ตามนี่แหละครับที่จะไปไหนก็ไปด้วยแห่ไหนก็แห่ด้วยไปตามอารมณ์ของช่วงวัย นั่นกระบวนการที่ทางตำรวจเริ่มตั้งหลัก ฟังจากการสัมภาษณ์ของท่านผบตรเนี่ยตั้งหลักก็คือ ให้มีการกวดขันแก๊งต่างๆอย่างจริงอย่างในหนึ่งเดือน ผมบอกโอ้ท่านเริ่มถูกละแต่ว่าเริ่มแค่นี้ไม่ได้หรอก มันต้องหนึ่งก็คือทุกจังหวัดเนี่ยต้องมีการเขาเรียกว่า สำรวจว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีกวนมีแก๊งมีแกนนำเยาวชนเนี่ยใครบ้างอย่างไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เรื่องละเมิดสิทธินะเป็นการเก็บข้อมูลเอาไว้บางจังหวัดถ้าผมจำไม่ผิดชลบุรีเนี่ยเคยถึงขั้นว่าพอได้บรรดากวนต่างก็เชิญมามาคุยกันในโรงพักคุยกันเลยเป็นพี่เป็นน้องให้รู้ว่าไอ้นี่ทำไม่ได้นะเกินเส้นแล้วล่ะติดคุกนะตอนเนี้ยก็เตือนกันให้รู้ว่าอย่างเงี้ยไม่ถูกจุดประทัดทั้งคืนเนี่ยนะรบกวนชาวบ้านกันนี่ไม่ได้นะ มันเข้าข่ายผิดกฎหมายข้อนี้เอาโทษคุณได้ คุณบึ้นบึ้นบึ้นมอไซค์ที่มันเกินเสียงเกิน แปดสิบเดซิเบลเนี่ยในยามค่ำคืนเนี่ยมันสร้างความทุกข์ร้อนรบกวนชาวบ้านอย่างไรคุณกินเหล้าเมาไม้ขว้างขวดเต็มถนนเนี่ยคุณมีความผิดแต่คุณไปลงโทษทำลายคนความผิดอย่างไรนี่ก็เป็นกระบวนการ พูดคุยกันให้รับรู้ทั้งโรงเรียนแล้วก็ทั้งกลุ่มด้วย อันที่สามที่ผมเสนอคือว่าการตั้งด่านตำรวจเนี่ยถูกคนด่าเยอะมักจะตั้งด่านในตอนกลางวัน จับมาเรื่องจราจร หาเหตุจับเขาไม่มีใบขับขี่จับเขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกจับเขาว่า ไปตรวจฉี่อะไรอย่างเงี้ยสารพัดเนี่ยนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่ากลั่นแกล้งกันอย่างนี้นะ ผมก็เสนอว่าทำไมไม่ไม่ตั้งด่านกลางคืน การตั้งด่านกลางคืนมีสายตรวจกลางคืนเนี่ยช่วยชาวบ้านได้เยอะช่วยเตือนเด็กได้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันสี่ทุ่มแล้วกลับบ้านได้แล้วมาแว้นๆแถวนี้มันไม่ได้นะ นั่งกินลงกินเหล้ากันแบบเนี้ยมันไม่ได้นะผู้หญิงเปลี่ยวๆก็กลับบ้านนะผู้ชายอื่นๆก็เริ่มเมาแล้วนะเดี๋ยวจะมีปัญหา นั้นการตั้งด่านตรงกลางคืนก็จะช่วยได้มาก จนกระทั่งมาถึงกระบวนการที่สี่คือว่า ก็ถ้าแก๊งในทำผิดก็จับอย่างจริงจัง การจับอย่างจริงจังเยาวชนเขาเรียนรู้นะว่าตำรวจเขาเอาจริง เอาจริงพฤติกรรมไอ้กลุ่มตามจะหายหมดเลยไม่เอาด้วยเราเราไม่ได้เป็นแกนนำก็จับเฉพาะแกนนำไปเสียอย่างเงี้ยสังคมก็จะเรียนรู้กันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นี่ก็เป็นข้อเสนอครับ ความจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่าไปแล้วมันก็ เด็กมันก็เรื่องคนทุกคนนะเหมือนที่ผมพูดว่า ครอบครัวกับโรงเรียนต้องทำอย่างไร อันนี้ก็คือทำงานร่วมกันเสียเจ้าที่ตำรวจก็ บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง อันนี้ก็เป็นหลักหลักโดยตรงนะครับส่วนอย่างอื่นก็ศาลท่านก็ว่าเป็นของท่านอัยการก็ว่าของท่านอยู่แล้วตามตัวบทกฎหมายนะครับ ก็อยากจะบอกอีกเรื่องนึงก็คือว่าถ้าสังคม โดยรวมหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ย จะทำให้เด็กและเยาวชนมีลู่ทางที่ดีขึ้นก็คือ การช่วยกันกวดขันไม่ให้มีสิ่งเสพติดให้มากขึ้นในสังคม แม้กระทั่งทางสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นคนออกกฎหมาย ก็เลิกคิด ที่จะให้อบายมุขเต็มบ้านเต็มเมืองเสียทีเถอะอันนี้ก็เป็นแนวที่ช่วยเด็กเยาวชนเราได้นะครับ